รายการนี้เหมาะสำหรับสาววายและชาววาย คนไม่วายดูได้ แต่ระวังหัวใจละลาย กลายเป็นสายวายเต็มตัวนะจ๊ะ
วันนี้นะคะก็มางานนี้นะคะ Cutie Show by CutiePie นะคะ เมื่อกี้ก็ไฮทัชกับแบบว่าน้องๆนักแสดงไปแล้ว เดี๋ยวว่าโซจะพาไปดูเบื้องหลังว่าแบบว่าก่อนที่มันจะเป็นงานนะมันจะจึ้งแค่ไหน มันจะสตาร์ทขนาดไหนมันจะพร้อมแล้วจะไปพร้อมกัน เสียงเป็นไร เสียงเป็นไร ได้ไงได้ค่ะเบื้องหลังที่แท้จริงนะน้องเบื้องหลังน้องหมดเลย เห็นปะ ข้างนักข่าวเขาถ่ายกันข้างหน้าค่ะ ช่องเราถ่ายข้างหลังค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะเป็นเบื้องหลังค่ะ
3, 2, 1.
มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาเลยเหรอพี่
ใช่แล้วใช่แล้ว
จริงปะเนี่ย ผมก็หน้าสดนะพี่วันนี้
เธอเล่นเป็นอะไรคะคุณเนท
จริงๆก็เซอร์ไพรส์นะพี่
จริงเหรอเป็นบทเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ เซอร์ไพรส์ว่ามาทำอะไร คือมันเป็นซีรีส์ของค่ายครับ ก็มา
อืม
support พี่ๆคนอื่นด้วย ใช่ อันนี้ผมก็พวกผมเป็นตัวแทนพี่เจคนกลางกับอานนท์มีโชว์ของเพลงรวมครับ หากเธอเคยรักใครครับ พี่โซเต้นเป็นเปล่า
ไม่เป็นนะสอนสิ
หากเธอเคยรักใคร แต่มันยาวพี่ ผมว่าเดี๋ยวมันจะไม่จบนะครับผม
ตอนนี้ดูยังไม่พร้อมอะไรสักอย่างเลยนะหน้าเนอร์
ยังไม่ พี่ผมยังไม่พร้อมหน้าก็ไม่ได้แต่งผมก็ไม่ทำแต่ว่าจริงๆเพื่อรายการพี่โซผมก็ได้อยู่แล้ว
เห็นไหมมันพูดดีฉะนั้นถ้าแฟนๆอยากดูแบบว่าเน็ตเจมมาออก
ใช่ครับ อ่า
SosatSeoulsay ก็คือจะต้องโหวตกันตรงนี้
ใช่ครับแต่จริงๆก็จำได้ว่าถ่ายไปปีที่แล้ว อันนี้ผมกับเจมก็หน้าเปลี่ยนนะพี่
เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่คุณมันเก่าแล้ววันนั้นแต่อันนั้นก็สนุกนะ
เอาเดี๋ยวค่อย เด็กตอนนั้นเด็กหนุกอันนั้นหนุกครับแต่ว่าตอนนั้นผมอาจจะเรียบร้อยไปหน่อยเพราะตอนนี้เหมือนกับ่แบบกล้าที่จะคุยแล้วครับ
ใช ใช่ทุกคนตอนนั้นนี่เน็ตคือไม่พูดอะไรเลย
ใช่ผมไม่เขินไงเห็นแบบเห็นพี่โซแบบ
ทำไม
แบบสวย
พูดดี มาค่ะในห้องนี้นะมีผู้ชายประมาณ100 กว่าชีวิตที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็นี่ก็คือยังไงเข้ามาถ่ายคลิป
เอื้อเขาอ่อย พี่เจดอยู่
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ทำไม
เขามาเอง
เออเขามาเอง
หล่อนนี้ใส่ไม่ดี
เขามาเอง
หล่อนแล้วเนี่ยคู่ของเขาต้องมายืนแบบเนี้ย
เอื้อมันเป็นเหมือนกับสายแบบควีนในออฟฟิศไง
หรอมันเป็นตัวสวยสุดหรอแล้วทำไมถึงไม่ถ่ายนี่อ่ะ
ใช่เนี่ย
คือเรามาในนาม นิ่งเหี่ยวปะ
ไม่ใช่ครับเรามาในนามมันดีเวิร์คครับ
แต่ต้องถามว่ามันหลับเอาไง
อ๋อ ผมต้องปลุกไหม
ให้พี่เน็ตเป็นคนปลุกดีวะ
มา
เขาไม่มีหรอพี่เน็ตต้องเป็นคนปลุก
ตื่นเร็ว
อ๋อ
โอ้ใช่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
สวัสดีครับ อะไรเนี่ยคุยแล้ว
คุยกัน
ไม่พี่คุยเลยอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะยังไงเรามาในนามซีรีส์อะไรนะพวกเราสามคน
โหไม่ได้ตั้งหลักด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ตั้งสติก่อน
ครับผม เป็นสมาชิกของ Domundi ครับผมก็แบบมาร่วมยินดีกับพี่ๆของนิ่งเฮียครับ
เฮ้ยมันเก่งนะนางก็จะควบคุมสติได้ดีนะ
นี่ไงก็หาว่าซื่อ ไม่ก็ตื่นแล้วปุ๊บเลยมี
ถ้าสมมติผมมาผมจะแบบเบอใส่กล้องก่อนเลยผมจะไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
ก็
นี่คนหนึ่งนี่คนหนึ่งอันนี้คือพี่เจตคนกลาง
ครับ
อ่ะยังไงคุณ
ฮะอะไรนะ
ยังไง
อันนี้เราทำอะไรกันอยู่
พูดคุยกับกล้องฉัน
อ๋อพูดคุยสวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวกันยัง
เอ้ยไปถามเขาทำไมอ่ะ
อะไรนะเป็นห่วงทุกคน
เธอมีโชว์อะไรกันไหม
จริงๆมันจะ on ในตอนหลังจากที่เราโชว์เสร็จแล้ว
ใช่แล้ว
ไลฟ์สดอยู่
ทอมมี่กูไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ
ผม keep character อยู่พี่เจดอยู่
เดี๋ยวนะจูนก่อนจูนก่อน
พวกเราจะมาเซอร์ไพรส์เป็น guest สุดพิเศษที่จะมาโชว์ในงานนี้ครับ
แน่อยากรู้กันแล้วใช่ไหมเราเป็นยังไง
ไม่
รู้แล้ว
รู้แล้วเขารู้แล้วภาพมัน พูดเหมือนอะไร พูดเหมือนอะไรจริง
นายเอกเขาอยู่นี่
อะยังไงคุณเป้คุยกับเราหน่อย ฉันชอบคุยกับเธอ
ผมไม่ว่าง ผมเนี่ยเคยเห็นงานคนหนึงเขาทำพิธีกรดีมาก
ใคร
เขาทำแบบสายวายแล้วก็แบบเขามีงานเยอะทุกวันแล้วเราก็เห็นเขาเป็นไอดอลไง
คนนั้นมีอักษรย่อไหม
สรพงษ์คุณป่ะ
ยังไม่เปลี่ยนชื่อ
พี่โซนั่นเอง
แต่ก็อยากจะมีโอกาสทำงานกับป๊อปปี้เพราะว่าป๊อปปี้ก็ถือว่าเป็นแบบพิธีกรแบบที่มีชื่อเสียง
โอ้โหยังผม
ป๊อปปี้ทีทูวันอะ
ผมไหมเอาจริงคือผมบอกผมก็ค่อยๆปรับตัวไม่อยากจะขอเคล็ดลับจากพวกพี่เลยด้วย
แต่เธอเก่งนะแต่เธอเก่งอันนี้พูดกันจริงๆจากใจ
เดี๋ยวดูงานวันนี้ก่อนแล้วค่อยพูดอีกทีนึง
นางเอกของเรากำลังแบบแต่งองค์ แต่งองค์ใส่ได้เลยค่ะคุณพี่วันนี้เราจะเขินพี่ซีกี่ทีดี
ก็ขึ้นอยู่ว่าเขาทำให้เราเขินกี่รอบ
หรอหนูกล้องพี่อยู่นู้นค่ะ
เอาก็ผมคุยกับพี่อยู่
ใกล้จะ on air แล้วซีรีส์ของเราตื่นเต้นขนาดไหน
ตื่นเต้นตั้งแต่วันสองวันก่อนแล้วเพราะว่าแบบเราหลายๆวันก่อนเลยเพราะเราซ้อมโชว์กันมาแล้ววันนี้จะมี EP 1ด้วยซึ่งสิ่งนี้ผม ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันเพราะอยากดูมากๆแล้ว
ค่ะหนูสัญญาก่อนนะว่าวันนี้หนูจะไม่เขินพี่ซี
สัญญาจะทำไม่ได้นะครับ
พี่อยากรู้เราพูดกันส่วนตัวพี่ซีมันไม่ได้ยินตรงนี้ทำไมหนูถึงเขินเขา เดี๋ยวพี่ตัดทิ้งอันนี้มันไม่ได้ถูก record
อ๋อ แล้ว
มือหนูเป็นไรลูก
ก็เขาชอบแกล้งเขาแบบ
หนูผู้ชายแกล้งพี่เยอะแยะเลยพี่ไม่เคยเขินเลยพี่ชอบ
เขาแกล้งเพราะว่าเขาอยากแกล้งหรือว่าเพราะว่าเขาเกลียดครับ
อีนุนิวมันไม่ใช่เด็กที่น่ารักอีกต่อไปทุกคน แต่พี่ซีมันก็แกล้งหลายคนนะในกองอ่ะ
โอ้แต่เขาแกล้งผมเยอะสุด
เยอะที่สุดเขาแกล้งเรายังไงแบบที่เขาไม่เคยแกล้งคนอื่น
พูดได้
พูดไม่ได้ on air ไม่ได้
พูดได้เหรอ
มีแบบการเอาหน้ามาใกล้ๆไหม
มี
หรอทำมันก็ทำให้หนูเขินขึ้นหรอหรอคนนี้เขาชื่ออะไร
คนนี้โอ้ยพี่จำไม่ได้หรอ
คนนี้เขาชื่อยิม
ใช่
เธอเมื่อกี้ฉันมองผิดฉันคิดว่าเธอนั่งอยู่ตรงนี้เว้ยจริงๆมันเป็นติวเตอร์ เธอนั่งเหมือนกันเลยอ่ะ
ผมล่องหนได้แล้วจริง
เฮ้ยอะไรอ่ะเธอเป็นอะไรอ่ะ
ผมมนุษย์ต่างดาว
เป็นมนุษย์ต่างดาวไหนลองทำให้ดูหน่อยล่องหนเธอลองกระโดดดิแล้วเดี๋ยวเธอจะหายไปปะ
ไม่กระโดดตัวก็หายไปเลย
อ่ะลองดู หายไปไหน
จริง
ไอ้บ้า
Amazing
เราเรียกเขากลับมาไหมอ่ะเธอเรียกเธอใช้เวทมนต์เรียกเขา
โอ้มาเลยกยมาเลยกย
เอ้าเรียกตรงนี้มันกลับมาตรงหน้า พาไปหาเฮียหน่อย หนูไม่ต้องกลัวเฮียนะ เพราะว่าหนูชอบกลัวเฮีย
ตอนนี้ประเด็นเฮียหายไปไหน
เฮียหายค่ะ เฮียหายไปไหน
อยู่นู่น
เอองั้นเราก็ไปหาเฮียเลยไปเลย
เฮียแต่งตัวอยู่
ไม่เป็นไรนะ
เฮียแต่งตัวอยู่
พี่เข้าใจพี่ชอบแอบดูผู้ชายโป๊เหมือนกัน
ไม่ได้
อยากไปดู
ไม่ได้ไม่เอาไม่ให้ดูปิดตา
แต่รูปที่เฮียลงอ่ะมันยิ่งกว่าตอนเปลี่ยนเสื้อนะ
นี่ไงมาแล้ว
เห็นป่ะทุกคนนุนิวอ่ะนางจะเกรงใจไปหมดทุกอย่าง บอกว่าเธอชอบแกล้งเขา
แกล้งอะไรไม่เคยแกล้งเลย
เขาบอกว่าเธอชอบแบบแกล้งเอาหน้ามาใกล้ๆเขาทำให้เขาเขิน
อันนั้นเขาเรียกว่าแกล้งเหรอ
แล้วเรียกว่าอะไรถ้าไม่ใช่
อ่ะเรียกว่าอะไรถ้าไม่เรียกว่าแกล้งเรียกว่าอะไรสรุปเขาไม่ได้แกล้งหนูเขาหยอกหนู แล้วหนูเขินทำไม
เขินที่เขาหยอกก็ได้
เขาเขินจริงเปล่า
เออ
โอ๊ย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 ใครผลักอ่ะคุณแม่อย่าผลักหนู พี่ซีหนูมาทำอะไรติดไมค์
ติดไมค์ครับผม
ติดไมค์ใช่ไหมโอเคในระหว่างนี้เราพูดไปด้วย หนูไปยืนใกล้ๆเขา
จะคอยดูแล
ไม่มีสคริปต์ด้วย
เอาไมค์มาติดให้เฮียดีกว่า ติดเป็นไหม
อ่ะเราจะได้มาเจอแฟนคลับแบบตัวเป็นๆครั้งแรกเรารู้สึกไงบ้าง
เป็นวันที่แบบพิเศษมากๆ แล้วก็คนเยอะมากแล้วก็แบบงานจัดใหญ่มากๆ มันรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้เจอทุกคนในวันนี้
ใ
ช่
ใช่
หนูรู้สึกไงบ้างวันนี้
อ๋อเหมือนเฮียเลย
<laughs> วันนี้ไม่แบบเล็กๆน้อยๆมาให้ทำกัน เธอจะต้องสลับบทกัน ให้เธอเป็นเฮียเหรียญส่วนนี้เป็นหนูเกลือ
เอาบทที่ไม่มีบทพูดแล้วกัน
เฮ้ยไม่ได้
ตอนเฮียเหรียญยื่นหน้าเข้าไปแต่เป็นหนูเกลือที่ยื่นหน้ามาเฮียเหรียญ
โอ๊ยใครผลักแม่บอกว่าอย่าผลักหนูแม่ แม่อย่าผลักหนู
เราก็ไปด้วยเหรอ เราก็ไปด้วยคน
โอ๊ยพี่ออฟอย่าผลักพี่ออฟผลัก
โอ๊ย
โอ๊ยมึงไม่มีใครผลักไม่มีใครทำขอฉากหนึ่งให้เขาสลับบทกัน
ฉากที่มาสาย9 นาที
เฮียมาถึงแล้วครับ
8 โมง
มาสายแค่9 นาทีเองเนี่ยนะ
ที่หลังบอกเฮียไว้หน่อยก็ดีเพราะถ้าจะมาสายเฮียจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
เฮียบ้า อะไรล้อหล่อน่ารักชิบเป่งเลย
เฮียได้ยินนะ
เฮียได้ยินว่าอะไรครับ
เฮียคิดไม่ออกครับ
เฮียเขินเฮีย
เฮียหล่อมาก
เออ
ผ่านไหมผ่านไหม
ถือว่าได้อยู่
ถือว่าได้อยู่
ได้
ได้แต่ไม่มีคำว่าอยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แบบนัดได้
ได้อยู่
เดี๋ยวให้เฮียเหรียญไปติดไมค์
ครับผม
หนูเดี๋ยวพี่มาคุยกับหนูต่อสรุปหนูเลิกเขินเขายังหนูบอกพี่ตรงนี้
เขินพี่แทนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้เหงื่อออกเลยนะ
นี่คนนี้เหงื่อออก คนนี้เหงื่อออกมันไม่เช็ดให้นะมันเช็ดให้ดิงงมาก
ไม่ได้
พี่เป็นใครพี่เป็นใครครับ
อะไร
คนเดียวกับเฮียอี้
กับเฮียขี้
เฮียลืมขี้
ขอแก้นะฮะเอาอ่างครับไม่ใช่ขอไข่
ถ้าขอไข่เดี๋ยวมีกลิ่น
มีกระทบกระทั่งกันบ้างครับแรกๆครับผมแต่ข้างหลังนี่เป็นก้อนเป็นกลมเกลียวกันนะ
เป็นคลี่
กลมเกลียวไม่ใช่คลี่ไม่ใช่
ก็คือตีกันไปก่อนสุดท้ายเดี๋ยวรักกัน
รักกันไหมไม่รู้ให้ไปดูเอา
รักกันค่ะ
ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับที่ส่ง full support ส่งความรักมาให้พวกผมแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ของเธอเคมเป็นของตัวเองได้ไงของซี
เอ้ยของ
หนูอะเมื่อกี้หนูพูดนะ
ไม่มันคือรวมๆนี้มีของหลายคนเลยครับ แต่ว่าก็มีของน้องนัทด้วย
ใช่ครับ
พวกเราไม่เขินกันแล้วเนาะ
โอ้เราไม่มีความเขินฮะ
ชินมือชินมือกันไปหมดแล้วฮะ
ใช่ฮะเรื่องก่อนๆอาจจะเป็นแค่เด็ก เรื่องนี้บอกเลยว่า adult
เขาบอกว่าเรื่องนี้เปิดซิงความแบบ love scene เพราะว่าเธออายุเยอะแล้ว
ก็จะบอกเลยว่าครั้งแรกมันจะพิเศษขนาดไหน
ตื่นเต้นนะ
ก็ถึงวัยอันควรแล้วเนาะ
ใช่ครับ
น่าจะคำน่ารักว่ะถึงวัยอันควรแล้ว
เขาเรียกว่าประสบการณ์ใหม่ๆที่ต้องเรียนรู้ครับ
ได้เข้าซิงกันไปยังพวกเรา
อ๋อ ก็เข้าไปแล้วครับผมเหลือตอนนี้เหลือคิวเดียวคือถ่ายทำจบเรื่องแล้วครับ
สรุปมีไหม
มีอ๋อ
มี
ความสนุกแน่ๆเต็มไปหมดเลย
ถ้าไม่มีมันอาจจะดูจืดชืดไปหน่อยอาจจะพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่เรื่องนี้ก็เผ็ดๆนะ
คนนี้คือเพิ่งจะกลับมาดาวโลกได้อาทิตย์ที่แล้ว UFO พาลงมา ชื่อว่ายิมรับบทเป็นสิทธิ์เสมอ
รู้ป่ะ เมื่อกี้เขาหายตัวให้ฉันดู
เฮ้ยอันเขาไม่เคยทำแบบนี้ผมดูเลยนะพี่
คุณอยากดูป่ะ
อยากดูดิ
พลังหมดแล้วไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ต้องกินเอเลี่ยนก่อน
บอกแล้วให้ชาร์จพลังมาไง
ผมเหนือรับบทเป็นติวเตอร์ครับผม
ค่ะ
เรา
ติวเตอร์
รับบทเป็นเหนือ
เหนือ
ครับผมยิมรับบทเป็นสินเสมอครับผมเป็นเด็กวัดแต่วันนี้ไม่ใช่เด็กวัดแล้ว
ทำไมวันนี้คุณเป็นอะไร
ไม่เป็นเอเลี่ยน
ซีรีส์เรื่องเนี้ยคือถ้าไม่มีเขาคนเนี้ยก็ไม่มีนะ
ที่มาที่ไปนะฮะก็คือโดนบิวจากแฟนคลับแล้วก็นักเขียนแบบว่า character ของเด็กที่เราดูแลมันตรงนี่ไงนักเขียน
แล้ววันนี้คุณพี่เห็นภาพนั้นออกมาแล้วรู้สึกไงบ้างฮะ
ดีค่ะ คือเหมือนพรหมลิขิตเนาะพี่ออฟเนาะ
ตอนแรกนี่คนนี้เขาปลื้มซีเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนเฮเลียนในหัวเขามากเลยเราเองก็หานิยายที่จะมาทำซีรีส์อยู่
ตอนเจอซีครั้งแรกก็รู้สึกว่าเออถ้าได้ลูกนี้ก็ดีแล้วกลายเป็นว่าพี่ออฟก็ติดต่อมาด้วยความบังเอิญ
นิยายเรื่องนี้มันแบบน่าสนใจแบบว่าประเด็นมันแปลกใหม่มันพล็อตมันใหม่มันไม่มีใครเคยทำเลยเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้นะฮะมันคือเข้ายุคสมัยพอดี มันไม่ได้แค่ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมหรืออะไรด้วยมันอาจจะเป็นเรื่องของความเป็นตัวของตัวเอง หรือว่าการที่เรารับคนคนหนึ่งได้เพราะเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยฝากด้วยนะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งทาง Workpoint นะฮะแล้วก็ย้อนหลังทาง YouTube เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเริ่ม 19 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับฝากด้วยนะฮะต้องฝาก
ได้เลย
โซซัสโซเซดัมด้วยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเลยน้องๆสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยฮะเชิญเลย ไม่ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยมายืนช้อนหลังผมทำไม <laughs> นะครับผม
รู้สึกตื้นตันมากๆครับแบบดีใจที่มันออกมา ก็ค่อนข้างดีแล้วก็ทุกคนชอบครับผมก็ชอบ
นี่ไม่ใช่แค่คุณหรอกที่ชอบอ่ะข้างๆยิ้มไม่หยุดเลยล่ะโอ้
ก็เราภูมิใจในตัวน้องไงเป็นเพลงประกอบซีรีส์ด้วยแล้วน้องเป็นคนร้องเพลงเพราะด้วย
ครับ คือคุณไม่ควรจับมือกันแล้วไหมเอาจริงคุณผ่านอะไรมามากแล้วคุณไม่ควรจับมือกันแล้วไหม
ควรทำอะไรนะ
ผมแบบอยากได้อะไรที่เลเวลที่มันขึ้นมากกว่านี้นิดนึงนอกจากมากกว่าการจับมือเนี่ยฮะ
จับมือสูงขึ้นหน่อยครับ
โอเคสุดยอดขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
หลังๆคุณดุผมไม่บ่อยแล้วนะ
เพราะว่าบอกแล้วว่า ไม่ดุแล้วเพราะว่านั้นไม่ได้ทำอะไรให้หน้าดุแล้วไงแต่ว่าเมื่อก่อนดื้อไงต้องดุ
ไม่ทำอะไรให้หน้าดุแต่น่ารักนะจ๊ะ
หนูเมื่อกี้หนูร้องไห้ทำไม
อ๋อ ผมซึ้งครับผมอิน
แต่ว่าหนูไม่ได้พูดนะเขาพูดพี่ซีพูด
คือผมแค่อินกับการพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งสองคนครับผมแล้วก็ ประทับใจกับซีรีส์ครั้งใหญ่ของพี่ซีกับเพื่อนผมเนี่ย
แต่ทำไมเวลาเขาคุยกับเราเราถึงไม่ร้องไห้เราไปร้องไห้คนอื่นทำไมอ่ะเขาน้อยใจนะดูดิเขาร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่ก็อันนี้ตอนที่เราคุยกับเขาเราไม่ได้แบบคุยเรื่องแบบซึ้งๆตื้นตันใจอะไรไงแต่อันนี้เหมือนแบบเป็นความสำเร็จของพี่ซีกับนิวอย่างเงี้ยผมว่า มันทัชครับ
มันจะมีฉากหนึ่งที่แบบว่าเป็นฉากใหญ่ของซีรีส์แล้วกันนิวกับซีเนี่ยจะแบบ มีประเด็นใหญ่แล้วกันในเรื่องพวกเราสองคนก็อยู่ในซีนนั้นด้วยก็คือช่วงที่เขากำลังแบบเข้า master สองคนนี้นี่ซึ้งร้องไห้
เอาอีกแล้วนะ
ใช่แต่พอมาถ่ายเราไม่ร้องเลยพอมาถ่ายเราบอกนัดร้องไม่ยอมร้อง
ฉากเราร้องฉากไหน ในตอน pilot เหรอหรือตอน
ไม่ใช่
แต่ฉากที่คนเดียวร้องไห้ก็คือทำออกมาได้เต็มที่ อย่าว่ากันนะอย่ามาว่าผมออกสื่อนะ โอ้
อย่าทะเลาะกันอย่าตีกัน
เราจะรักกันนะ
เธออีกคู่ที่ฉันไม่ได้คุยกับมันสักทีหนึ่งอ่ะ นี่
ให้ผมเรียก
ติวเตอร์ยิม
เตอร์ยิมเตอร์ยิม
ในเรื่องผมเป็นเด็กวัดเป็นคนป้องกันเกื้อเพื่อไม่ให้
เหนือเข้าไปจีบเรายอมลงทุนที่แบบจะย้ายสาขาไปอยู่สาขากับเดียวกับเกื้อเพื่อจะไปจีบเกื้อ
สู้เฮียอี้ได้หรอ
ไม่ลองก็ไม่รู้อะครับ
ส่วนผม ถือศีลไม่อยากให้เพื่อนผิดศีล
ถือศีล
ใช่เพื่อนมีรู้ว่าเพื่อนมีคู่อยู่แล้ว
ตอนแรกคือผมยังไม่รู้สึกอะไร แต่พอแบบ ขัดกันไปเรื่อยๆก็แบบเริ่มมีใจให้กันเนี่ยครับ
อ๋อหมายถึงว่ามีใจให้หนูเกื้อหรือมีใจให้ศีล
ไม่รู้รอติดตามเองแล้วกัน
เขาจะมาแย่งเธอจากเฮียเรียนเนาะ
อันนี้หมายถึงในเรื่อง
ใช่ในเรื่องค่ะในเรื่องในชีวิตจริงมันแย่งกันไม่ได้อยู่แล้วในชีวิตจริงก็ต้องให้เขาคู่กันนะเนาะ
ไม่ได้คงต้องยอมแพ้ให้เฮีย
ซี
แต่ว่าในเรื่องเราอาจจะยอมเขาก็ได้นะ
หรอ
ไม่
ได้พี่ซีเมื่อกี้เขาจับมือติวเตอร์อ่ะ
ผมอยู่เฉยๆนะพี่
อ้าวเปลี่ยนคู่ ถ้างั้นเปลี่ยนคู่เลยแล้วนี้จบเปลี่ยนคู่ไปเลย
เขาจับแบบน่ารักน่ารักแหละอันนี้จับแบบความรู้สึกแบบว่าเพื่อน
หมั่นไส้
แต่นี่จับด้วยความรู้สึก
รู้สึกอะไรรู้สึกอะไร
รู้สึกตอนนี้ผมเป็นอากาศไปแล้ว
เธอใจมาเต้นตึกตึกใจมาเต้นตึกตึกเขาควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้เวลาเขาอยู่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ใช่ปะ
ไม่ได้เลย เมื่อวาน จะกลับด้วยกันนิวเดินหายิมเรากลับด้วยก็คือจะกลับขึ้นรถไปด้วยกันสักพักพี่ซีชวนกินข้าวสยาม แล้ว ยิม พี่ซี ห้ามโกรธนะห้ามงอน
ไม่ได้เลยอ่ะ
อย่าเผาโยก็ดู
เนี่ยทำไมเป็นคนทิ้งเพื่อน
ผมก็เลยบอกแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก่อน
แล้วเธอคิดว่าหลังจากนี้จะมีอีกไหม
มี
ตอบเร็วจัง
ตอนแรกนัดกันอิบตีว่าจะไปด้วยกันแต่พอเฮียชวนปุ๊บไปเลยทิ้งเลย
พี่รู้ก่อนไหมว่าเขาจะกลับบ้านแล้วอ่ะ
ไม่รู้
แล้วทำไมพี่ซีไม่ชวนยิมไปด้วย
ทำไมไม่
ได้รถมาสองคันไง
อ๋อก็ไม่เป็นไรก็ขับกันไปดิแล้วทำไมอ่ะก็ไปกินข้าวก่อนก็กลับบ้าน
ไม่เขาอยากไปเดทกัน
งงอ่ะ
ให้เขาไปเดทกันสองคน
แต่ชอบอันหนึ่งที่บอกไปรถนัดวันนัดบอกว่านั่งหลังทั้งสองคนเลย
แล้วข้างหน้าเบาะหน้า
เบาะหน้าทิ้งไว้ขับเหมือนขับให้
เราเป็นคนขับรถ
ไหนเธอลองขายคู่นี้ดิ
จริงๆคู่นี้มีความแบบว่า ดุร้ายกันแต่จริงน่ารัก
ใช่
น่ารักมาก
โอ้โห
ใช่
แล้วผมไม่น่ารักหรอ
น่ารักนะคอนนี่
ติวเตอร์ก็น่ารัก
แกงปุ๊กปิ๊กแกงปุ๊กปิ๊กมานี่เธอเมื่อกี้เขาแฉตอนเขากลับบ้านด้วยกันกับเธอสองคนคือเธอให้เขานั่งหลังสองคนเลยเหรอ
โอ้แน่อยู่แล้ว
ยังไงล่ะเล่าแต่เล่าแล้วนี่ต้องเล่าสิ
คือเขาซ้อมโชว์ของเขาเนาะแต่เหมือนเขาอ่ะมีโลกของเขาเองกับพี่ซี ซึ่งเขาก็อยู่ในโลกนี้มาตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง2 ทุ่มเดินขึ้นมา
ไม่คุยกับเพื่อนเลยเหรอ
ไม่ คุยครับแต่ว่าจุดสนใจก็คือเฮียแล้วกันถ้างั้นเดี๋ยวไปนั่งหลังเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมอาสาเป็นคนขับรถให้เอง
สุดท้ายเราไม่ยอม
เขาเขินจ้าเขาเขินเขาก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวนั่งข้างหน้าก็ได้คนนึงอะไรอย่างงี้แต่เรายอมนะเราอยากเห็นนายมีความสุขกับเฮียไง
คนนี้นี่มัน
คู่ไหนใน3คนมันคือที่สุดไหนเล่าสิ
เอาจริงๆทั้ง3คู่ อย่าพูดว่าคู่จริงหรือคู่จิ้นให้พูดว่าเกินจริงพอคัดแล้วมันก็คือกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจุกจิกจุกจิกไง
ยกตัวอย่างซีนุนิวสิเขาทำอะไรกันบ้าง
เวลาเราคัดไปแล้วใช่ไหมก็ประกาศคัดสมมติเขาจูบกันอยู่เขาก็จะจูบกันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะบอกว่าพอแล้วไหม
เรื่องจริงหรือโกหก
เรื่องจริง
คือบอกคัดเราไม่จบหรอ
ไม่จบ
แต่ยายซีเขาไม่เคยเสียอาการแบบนี้กับใครนะ
ใช่ อันนี้คือจริงๆ แม็กนัทเอาจริงอันเรื่องนี้ตั้งใจแบบไม่ไหวถามกันตลอดว่าจะเอายังไงก็ตอนนี้ก็กลายเป็นแบบตัวติดกันไปแล้วยิมกับติวเตอร์พ่อแง่แม่งอนจะตบตีแบบเอ้ยอย่าไปยุ่งกับใครมายืนนี่ติวเตอร์กลัวเมีย
ติวเตอร์กลัวเมียแล้วไงต่อ
ก็คือจะพาไปนู่นไปนี่จริงๆ
แม่รู้ไหมมันนั่งอยู่นี่อ่ะ
ถามสิ
ติวเตอร์กลัวเมียเหรอ
ติวเตอร์ ไม่กลัวแค่ไม่โต้ตอบยิมก็คืองอนตลอดเวลาถ้าสมมติยิมจะงอนยิมจะปากงุ้ยใส่ติวเตอร์แล้ว
ยิมปากงุ้ย อันนี้ปากเหรอปากงุ้ยแบบนี้ก็คือกำลังจะงอนเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยคืองอนติวเตอร์แล้ว
หรอ
ติวเตอร์ยังไม่เสร็จเลยยิม
เลยอ่ะ
เห็นไหมเอาละเอาละ
เอาละบ้านกูแตกแล้วจบแล้วแหละมันควรจะจบได้แล้วมันเหนื่อยแล้วอ่ะ
เพิ่งได้ครึ่งทางเองได้อีกได้อีก
เอาอีกเหรอ คนเดิม
ครับผมมาครับปิดรายการ
ปิดรายการ
โซซั
เทปสุดท้าย
ไม่
ฝากด้วยนะครับผม Cutie Pie The Series นะครับผมขอบคุณที่มาถ่าย Behind the Scene นะครับผมก็เจอกันนะครับผมที่ SosatSeoulsay ตอนแรกกดดันตัวเองอยู่นะครับผมตอนนี้
มันเครียด
สบายแล้วสบายแล้ว
มันงง
งงกัน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะภูมิใจแหละเป็นตัวเองไปฮะ
ก็เลยลอง
ทำตามความรู้สึกภูมิใจในตัวน้อง
โอ้นะโอเค
เดินทางมาปีหนึ่งแล้วฝากด้วยครับ Cutie Pie ขอบคุณมากครับ
ไปอ่ะขโมย เต้นเฮ้เฮ้
น่ารักเหรอเต้นไงล่ะลืมแล้ว
สติจำอะไรไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย
คุณหนูเกื้อครับ มาถึงแล้วครับ
ฮะเดี๋ยวนะอันนี้
เธอเป็นเฮียเหรียญค่ะ
เป็นเฮียเหรียญ
สลับบทกันค่ะหนู
อ้าวแล้วทำไมเฮียเรียกผมหนูเกื้อ
ฮะ
เฮียเหรียญหนูเกื้อมาถึงแล้วเขาเรียกตัวเอง
เรียกตัวเองไงแต่เราเล่นบทเป็น มาสาย
นัดเอาไงนัดเอาไง
งงเอาเมื่อกี้เห็นเฮีย
จะให้เล่นเป็นเฮียเหรียญหรือให้เป็นหนูเกื้อฮะ
เป็นหนูเกื้อแต่เมื่อกี้เฮียเรียกว่าคุณหนูเกื้อครับ
ปึ๊บสามคัดครับ
เราเอากันใหม่นะครับ
นะอย่าพูดแบบนี้
โอเค
คิด
ปึ๊บ3 4
เอาใหม่นะยิมต้องพูดอย่างนี้สมมุติว่าพี่ถามว่ายิมเอาแบบเวลาอ่ะยิมเป็นเด็กวัดพี่ว่าเด็กวัดเป็นไงวันนี้ผมไม่ได้เป็นเด็กวัดแล้วผมเป็นเด็กเขา เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เด็กพี่เหนือ
เด็กสองเอาใหม่ยิมพูดมา โอเค โอเค ไม่ได้ถูก
งานไฟไหม้กรุบ
กบยังไง
เล่นกบ
กบยัง
เล่นผีเสื้อเป็นปะเล่นผีเสื้อป๊อปปี้เล่นผีเสื้อเป็น
ผีเสื้อ
เล่นผีเสื้อเป็นปะ
ผีเสื้อยังไง
เฮ้ยมันมาผิดเวเราอ่ะ
ชอบ
เราเวว่ายน้ำอยู่อ่ะ
ชอบฉีด
<laughs>